ก็ต้องย้อนกลับไปนะครับในปี 2004 ที่ผมได้มาเดนมาร์กเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินทางออกนอกประเทศไทยนะครับ คือคนที่ยังไม่มาเมืองนอกเนี่ยก็จะจินตนาการนะครับ ว่าเมืองนอกมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะ มันเป็น เหมือนคล้ายๆกรุงเทพแหละ มีชีวิตที่เจริญ สภาพแวดล้อมแตกต่างออกไปนะครับ มีตึกใหญ่โต ผู้คน เพ่นพ่านเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยครับผม คือเราจะมองต่างออกไปจากที่มัน ความเป็นจริงเนี่ยเป็นอยู่เลยนะครับ ซึ่งต่างกันมากนะครับผม เมืองนอกเนี่ยหลายประเทศเนี่ยจะเป็นประเทศที่สงบสุขมากครับ นอกจากเป็นในเมืองอะนะ อย่าลืมว่าเมืองไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่ประชากรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ พอเราได้มาอยู่ในประเทศที่ มีประชากรที่น้อย แล้วคนก็ใช้ชีวิตแบบสงบเรียบง่ายอย่างเงี้ยครับ มันทำให้เห็นว่าในความเป็นจริงแล้วมัน สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปอย่างที่เราคิดเสมอไปอะนะครับ ถามว่าเคยคิดไหมว่าความเป็นอยู่ชีวิตมันจะออกมาเป็นในรูปแบบนี้ จริงๆแล้วก็ไม่เคยคิดนะครับ จาก ที่เราโตมาแล้วก็มาใช้ชีวิตที่อยู่เมืองนอกเนี่ยเราจินตนาการไม่ออกหรอกว่าชีวิตเราจะดำเนินไปในทิศทางไหนหรืออยู่ในรูปแบบไหนเราชอบอะไร คือ ประสบการณ์เนี่ยเดี๋ยวมันจะสอนเราเองว่าเราจะออก ชีวิตของเราเนี่ยเราจะออกแบบให้มันออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะไม่รู้เป้าหมายเพราะเรามัวแต่ยุ่งกับการทำงานมัวแต่ยุ่งกับการสร้างฐานะการสร้างตัวตนการสร้างให้เราเป็นมีตัวตนแบบนี้แบบนั้นเราก็เลยยังไม่รู้ว่า จริงๆแล้วเป้าหมายในชีวิตของเราน่ะมันคืออะไรเพราะเรามัวแต่ยุ่งว่า ความรวยมันสร้างความสุขความมีมันสร้างความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่พอมันมาถึงจุดหนึ่งจริงๆเนี่ยเราก็จะได้รู้เองอะนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่ส่วนประกอบในการทำให้เรามีความสุขเฉยๆแต่มันไม่ใช่แก่นแท้ของการทำให้เรามีความสุข จริงๆแล้วอ่ะการทำให้เรามีความสุขก็คือการที่ตัวเองได้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราเกิดความภูมิใจเราเกิด ความผ่อนคลายเราเกิดความเป็นตัวตนของตัวเองจริงๆอันนั้นคือความสุขที่แท้จริงในความรู้สึกผมนะครับ พวกนี้เขาโตไม่ทันนะครับ เพราะว่าผมแบบ ปลูกช้าไปหน่อยนะครับ ปีที่แล้วนะ แต่ว่าก็คงไม่โตแล้วล่ะครับ เพราะว่าเขาผ่านแบบหน้าหนาวมาแบบอย่างโชกโชนนะครับ ก็ต้องปลูกใหม่ในปีนี้เนาะ ตอนเป็นเด็กเนี่ยเราก็คิดว่าเราฝันอยากจะเป็นครูอยากจะเป็นหมอโน่นนี่นั่นนะครับ พอโตมาเนี่ยเราก็ ยุ่งกับการเรียนมุ่งแต่อยากจะทำเกรดให้ดีๆ มุ่งแต่อยากจะจบเร็วๆ พอจบออกมาเราก็มุ่งที่จะหางานทำดีๆ พอทำงานปุ๊บเราก็อยากจะเลื่อนขั้นให้มีตำแหน่งดีๆ คือ ความคิดที่ยุ่งอยู่แต่กับการสร้าง ตัวตนให้มันออกมาอย่างที่เราคิดว่าถ้าเกิดอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยเราจะมีความสุข แต่ ในส่วนตัวของผมนะ อันนี้เป็นส่วนตัวของผมจริงๆ ถ้าจะไปบอกกับว่าเป็นประสบการณ์หรือว่าเป็นความรู้สึกของคนอื่นเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีกระบวนการการคิดที่ไม่เหมือนกัน มีความคิดที่ไม่เหมือนกัน ประสบการณ์ไม่เหมือนกัน ความต้องการไม่เหมือนกันด้วย แต่สำหรับผมแล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้สร้างความสุขอย่างแท้จริงอะครับ ความสุขก็คือสิ่งที่เราทำแล้วมันเกิดประโยชน์ให้กับตัวเราเอง เกิดความสบายใจ เกิดความสงบในจิตใจ อันเนี้ยผมเรียกว่าความสุขที่แท้จริง อันนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกกับตัวเองตลอดนะว่าเราอย่าพยายามไปยึดติดกับสิ่งที่เราพยายามสร้างให้มัน มีตัวตนขึ้นมา แต่ ให้อยู่กับตัวตนที่เป็นเราจริงๆ อันนั้นมันจะมีความสุขมากกว่า มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงชอบปลูกผัก ทำไมผมถึงชอบเข้าป่าหาเห็ดหาผักป่าอะไรเงี้ยครับผม ก็มันเกิดจากการที่เป็นตัวตนของเรานี่แหละ เพราะว่า ผมเป็นเด็กบ้านนอกมาจากยโสธรนะครับผม บ้านก็มีแต่นาแต่ไร่ มีวัวมีควายนะครับ ตอนเด็กก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ปลูกผักในหน้าหนาวโน่นนี่นั่นนะครับผม คือเด็กบ้านนอกแถวอีสานทำอะไรผมก็ทำ ทุกอย่างแบบนั้นแหละครับผม มันก็เลยหล่อหลอมกลายมาเป็นผมทุกวันนี้ ถ้าจะบอกว่าผมย้ายจากที่นึงมาที่นึงแล้วจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ถามว่าเปลี่ยนแปลงได้ไหม ซึ่งชีวิตหลายๆคนก็เป็นแบบนั้นนะครับผม จากชีวิตอยู่บ้านนอก แล้วก็มาอยู่ในเมือง แล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบ และเป็นสิ่งที่เรา ถนัด แล้วก็อยู่กับมันได้อย่างมีความสุข อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของชีวิตนะครับผม แต่สำหรับผมแล้วมันไม่ใช่นะครับผม สำหรับในเคสของผมเนี่ยมันก็คือว่าเรา กลับมาเป็นตัวตนของเรา มากขึ้น พอเรากลับมาเป็นตัวตนของเราเนี่ยมันสร้าง ไอเดียสร้างความสุขให้เราเยอะมากครับผม เราไม่ต้องคิดไม่ต้องค้น เราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เป็นตัวเอง อยากปลูกผักก็ปลูก อยากออกไปหาเห็ดก็ออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมที่ สถานที่ทุกอย่างเนี่ยมันเอื้ออำนวยนะครับผมทำให้เรา สามารถทำได้เป็นตัวเองได้นะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะว่าตัวเองชอบอะไรหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยให้ลองสังเกตดูว่าทำอะไรแล้วมีความสุขทำอะไรแล้วเราสบายใจทำแล้วเรารู้สึกว่าอยู่กับมันได้นานๆทำแล้วเราไม่เบื่ออย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็คือเป็นวิธีการหาทางออกนะถ้าเกิดใครที่คิดว่า ฉันวุ่นวายจริงๆในหัวฉันเนี่ยมีแต่ทำงานมีแต่กลับบ้านมีแต่ทำงานกลับบ้านผมว่าถ้าเกิดเรามีความสุขกับงานมันก็โอเคแหละแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันมีเท่านี้เหรอมันก็ต้องกลับมาดูที่ตัวเราเองว่าตัวตนของเราเนี่ยเรามาจากพื้นฐานแบบไหนเราชอบอะไรกันแน่อย่างเงี้ยครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยสบายใจได้มากขึ้นก็ได้นะครับผม ส่วนไหนที่หัวใหญ่บ้างเนี่ยเราก็ เก็บไว้นะครับผมแต่ก็เสียดายเนาะนี่หัวนี้นะครับผม ก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เราเก็บไว้ ส่วนที่เหลือก็ คงทิ้งครับผม นี่หัวหนึ่ง เอ้า <laughs> ทิ้งผิด บางหัวก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เน่านะครับผมเพราะว่าเขาโดนน้ำแข็งบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ปลูกมันฝรั่งนะครับที่ผมไม่ค่อยได้ เก็บลูกมันนะครับผม บางส่วนเนี่ยผมจะเห็นว่าเขาเละนะครับแสดงว่าเขาเน่าแล้วก็ทิ้งไปนะครับแต่อันไหนที่เขายังแข็งๆเนี่ยก็แสดงว่า ใช้ได้นะเดี๋ยวเราลองมาขุดกันครับ เสียดายเหมือนกันนะครับเนี่ย ที่ไม่ได้แบบเก็บเอาเลย โอ้บางอันเขาจะ งอกแล้วเนี่ย เนี่ยนุ่มนะครับผมเขานิ่มนุ่มนิ่ม อือหือ ได้โหมีหน่อด้วย <laughs> งำ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นพริกเก่านะครับผมรวมไปถึง สลัดนะครับที่เขาเกิดเองนะทีหลัง อันนี้พริกผมก็ไม่ได้เก็บนะ อันนี้เป็นต้นพริกเหมือนกันนะครับ พริกต้นสลัด นี่เป็นต้นแมงลัก แล้วก็มะเขือเทศนะครับ ทิ้งหมดเลย นี่ต้นสลัดนะครับที่เหลือ หายหมดเลย อ๋อทำไมมาอยู่นี่ โอ้โห มันลากมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ มาเกิดไม่ได้นะครับ ไม่ให้เกิดในนี้นะ ต้องไปเกิด นี่ก็มีโปเตโต้ด้วยนะเนี่ย โปเตโต้ แต่ตัวโปเตโต้นี่เน่าเหมือนกันนะ ก็ให้เป็นปุ๋ยแล้วกันครับ ครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมต้อง อาจจะต้องไปซื้อดินมา เพิ่มนะครับ ผมว่าดินที่ใช้อยู่เนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วล่ะครับผม เพราะมันเก่ามากหลายปีแล้วครับ ทำให้ ผักเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ คือตั้งแต่ติดโควิดมานะครับ ก็รู้สึกว่าเหนื่อยง่ายมากครับ เหมือนเราหายใจไม่ทันเนี่ย หรือว่าเป็นเพราะว่ากินเยอะ แล้วก็อ้วนเกินไป แถมไม่ได้ออกกำลังกาย Hej. <laughs> Det var her. <laughs> นี่เอาออกกัน ปลูกผักก็เป็นกิจกรรมที่ สนุกนะ รอ ดูพืชเจริญเติบโตนะครับ โอ้หนอนเขียว เข้ามาไวมาก แต่ว่าเราก็ปล่อยให้เขาเป็นผีเสื้อนะครับ ในฤดูใบไม้ ผลินะครับผม ไปซะ อันนี้ก็เอาไว้เก็บไว้ทั้งปลูกทั้งกินนะครับผม ค่อยคัดเอาอีกทีหนึ่งนะครับ